ว่าไงครับ โอ้เกิดการฟาวล์เกิดขึ้นครับ มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นครับหน่วยพยาบาลครับหน่วยพยาบาล ยังเล่นต่อได้หรือเปล่าครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วหน่วยพยาบาลของท่านเต็ม
คูณ400 เมตรชายมปลาย สีเขียวสีฟ้าส่งนักกีฬาด่วนค่ะ4คูณ400 เมตรชายมปลาย สีเขียวสีฟ้าส่งนักกีฬาด่วนค่ะ
ตอนนี้ว่ายังไงครับน่าจะเป็นคนที่3หรือว่าคนที่เท่าไหร่ของ นักกีฬาของทีมครับ สีจามจุรี มีการนกน่าจะนกรอบหรือเปล่าครับเฟื่องฟ้า เป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าครับรับไม้ไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับสีฟ้า กับกาลเกต น่าจะเบียดกันอยู่นะครับยังไม่แน่นะครับสองคน ใครจะเข้าอันดับหนึ่ง คุณครูอัธวิทย์ครับรายการต่อไปครับท่านทำหน้าที่เลยนะครับ เมื่อสิ้นสุดปุ๊บเราจะส่งราย